เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสีสีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food Variety
ให้เรารักสุขภาพนะคุณผู้ชมนะ มีไข่เค็มอยู่สักฟองหนึ่งก็กินกันได้ทั้งบ้านกับผักสดจำนวนมากๆ เพราะฉะนั้นตำรับนี้ก็เหมาะนะคุณผู้ชม เราจะทำน้ำพริกไข่เค็มกับผักสดกันนะ Usually Thai people, not we are very healthy because we eat a lot of vegetable. So now we have only one preserved egg. We can make a chili dip and can go very well with all vegetable. So now we're going to make the preserved egg chili dip with fresh vegetable.
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับ
Garlic. Cook garlic. Maybe you can just fry garlic in the pan without oil until the garlic is turned to soft texture, is meaning that it's cooked already. The chili, three color, also the same. We fry the chili in the pan without oil, or maybe you can put in the oven for a few minutes. After the chili cook already, peel the skin out, and then you can have the chili meat like this. กระเทียมก็คั่วซะ พริกก็จัดการทำให้สุกซะก่อนคั่วในกระทะไม่มีน้ำมัน Bird eye chili too. พริกขี้หนูเหมือนกันนะคุณผู้ชม And this one shallot, red onion also cooked already. ทั้งหมดเราจัดการทำให้มันสุกซะก่อนนะคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วเราก็โขลกจนกระทั่งละเอียด We have to pound until it's become fine texture. Be careful, it's go to your eyes. ต้องระมัดระวังนะมันจะกระเด็นเข้าตานะคุณผู้ชมนะ
เย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food
เสียงแบบนี้คนไทยทุกคนพอได้ยินแล้ว ถ้าไปอยู่ต่างประเทศ คิดถึงแม่เนาะน้ำหมุนตาไหลจุ All Thai people when away from home so far can hear this sound of the mortar, miss home.
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลก
เอาล่ะคุณผู้ชม คงจะหมดแรงแล้วนะคะ ละเอียดกว่านี้คงไม่ไหว I feel very tired already. I think it's okay for me. If you can have a time and then you can have a power more than this, you can make it more finer than me. มีปัญญาก็ทำละเอียดกว่าเราแล้วกันนะคุณผู้ชม Sweet a little by coconut sugar น้ำตาลปี๊บสักนิดนะคุณผู้ชม Then lemon juice น้ำมะนาว Salt a little bit by soybean sauce Healthy Boy brand ซีอิ๊วขาวสักหน่อยหนึ่ง Not too much. Remember, we still have a preserved egg. It's already salty already. เรามีไข่เค็มนะคุณผู้ชม เค็มมากเกินไปถ้าจะไม่ไหว เอาแค่พอหอมๆ When the sugar dissolve already น้ำตาลปี๊บละลายเรียบร้อยแล้ว Preserve egg. You have to chop until fine egg white and egg yolk together. สับซะ ไข่เค็มใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะ
ไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food Variety
Look yummy. น้ำลายไหลเลย Sometimes the color is not so nice. สีสันอาจจะไม่สวยดั่งฝัน ก็ไม่ต้องตกใจ แม็กฉับ ซอสมะเขือเทศ สูตรเผ็ด แม็กฉับ Tomato and chili sauce Mac Chap brand product from Thailand, remember? To make it good smell, brighter color, and also good taste. ใส่ไปหน่อยหนึ่ง And also can combine with cooked vegetable or fresh vegetable. Just mix like this. Now you can see the color. Oh, wonderful. สีสันแจ่มจรัสเจิดจ้าในบัดดลเห็นไหมคุณผู้ชม You can choose up to you, fresh or cooked vegetable. ผักสดผักสุกตามใจ I believe that nicer than the Spain or Mexican dip.
คุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัด
You can reduce some chili if it's too spicy for you. เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจคุณผู้ชม And decoration with small bird eye chili like a mini bomb here. Oh, fantastic. You have to try one day, okay? ลองชิมให้ได้นะคุณผู้ชม
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็น
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com